มาเด้อจ้า กินข้าวกับอะไรคะ ข้าวผัด ใส่อะไรมั่ง ข้าวผัดของนางใส่ข้าวโพด ใส่แครอท ใส่ถั่วลันเตา แล้วก็ใส่ไข่นะคะ นางกินกับมะม่วงนะคะ มะม่วงแก้ว สุกก็ไม่สุก ดิบก็ไม่ดิบ สุกก็บ่สุก ดิบก็บ่ดิบ ก็คือมะม่วงดิบ แล้วมันกลายเป็นเหลือง ไม่ใช่มะม่วงสุก ดิบก็ไม่ดิบ เกือบจะไปสุก แต่ไม่สุก ก็อร่อยอีกแบบค่ะ เป็นอร่อย กินกับมะม่วงด้วยมันก็จะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ แซ่บดีนะ มะม่วงของนาง โต๊ะมันแคบ บ่แม่นโต๊ะหรอกพี่น้อง เขียง อันนี้หม้อนึ่ง สุดยอดไหม โต๊ะนาง แซ่บคือเก่า โต๊ะแบบใดก็แซ่บ พ้อกดใจให้แหน่เด้อ กดเป็นหมู่นำ รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย <laughs> เลิฟๆ